สวัสดีครับกลับมาเจอกับพวกเราอีกแล้วนะครับ Thanyanyont วันนี้นะครับก็ จะพาทุกท่านนะครับไปดูรถมือสองอีกแล้วนะครับคือพวกเราเนี่ยจะคัดรถนะครับรถมือสองรถเด่นประจำสัปดาห์นะครับเอามาให้ทุกท่านได้ชมนะครับทุกๆสัปดาห์นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็จะเป็นรถรุ่นคลิก125นะครับตัวนี้ตัวดังเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพานะครับทุกท่านมาดูนะครับเริ่มเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้ จะเป็นคลิก125นะครับรุ่นล้อแม็กนะครับ สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาจะเป็นล้อแม็กแล้วก็ใส่ยาง tubeless นะครับอันนี้ก็จะเป็นยางเดิมติดรถเลยนะครับสภาพก็ตามเห็นเลยนะครับนะฮะ สภาพยางใช้งานได้นะครับวงล้อเดิมนะครับแล้วก็ชุดสีเดิมนะครับ นะฮะสีนี้จะเป็นสีแดงนะครับสีแดงดำนะฮะสภาพเดิมๆเลย นะครับพอมาดูที่เครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ก็สภาพนะครับก็ค่อนข้างสวยนะครับเหมือนใหม่เลยนะครับสีของแข้งเครื่องยนต์ก็สีใสๆนะครับ นะฮะเป็นเครื่องเดิมไม่มีการถอดแกะใดๆนะครับไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ โช้คหลังก็จะเป็นโช้คเดิม ติดรถเลยนะครับตัวนี้นะฮะ ยางก็จะเป็นยางเดิมล้อหลังก็ล้อเดิมนะครับระบบเบรกเป็นดรัมเบรกนะครับสภาพยางยังใช้งานได้อยู่นะครับดอกยางยังสวยๆอยู่รุ่นนี้เขาจะเป็นรุ่นไฟ LED นะครับเป็น LED รอบคันนะครับก็คือ Full LED นะฮะระบบไฟต่างๆนะครับก็จะเป็นแบบ LED หมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดดูนะครับท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียใบเดิมเลยนะครับไม่มีการดัดแปลงสภาพนะครับนะฮะก็เสียงเดิมใบเดิมท่อเดิมนะครับรถรุ่นนี้จะเป็นรถรุ่นหม้อน้ำนะครับรอคลิก125เขาจะเป็นหม้อน้ำนะครับสำหรับหม้อน้ำเขาจะเป็นหม้อน้ำเดิม ไม่มีการดัดแปลงนะครับไม่รั่วไม่ซึมนะครับใช้งานได้เลยนะฮะ ตัวกุญแจ ก็จะเป็นกุญแจนิรภัย2ชั้นนะครับนะฮะสภาพพร้อมใช้งานนะครับดูไมค์กันก่อนนะครับ เปิดดูไมค์นะฮะ ไมค์แท้นะครับที่นี่จะเป็นนะครับ 8,272 กิโลนะครับก็ถือว่าไมค์ยังไม่ถึง 10,000 กิโลนะครับก็ถือว่าสภาพเกรด A นะครับ เทคโนโลยีที่ได้ก็จะมี idling stop นะครับนะฮะตรงนี้นะครับ นะฮะเวลาขี่ไปจอดติดไฟแดงเครื่องยนต์ดับเองอัตโนมัตินะครับจะช่วยให้ท่านประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมพาดูไฟระบบไฟเป็น Full LED นะครับ ไฟหน้าจะสว่างมากแล้วก็อายุการใช้งานจะทนทานนะครับสีของ LED จะเป็นสีนี้นะครับสีขาวนะครับขาวใสแบบนี้นะฮะ มาพร้อมไฟหรี่นะครับแล้วก็ไฟสูงต่ำนะครับจะค่อนข้างสวยนะครับรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรถมือ2เกรด A นะครับรถเด่นนะครับประจำสัปดาห์นี้เลยนะครับถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับก็ติดต่อหาเราได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook นะครับทาง Line นะครับทาง YouTube นะครับทาง TikTok นะครับทุกช่องทางออนไลน์นะครับติดต่อหาเราได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ